ครับสวัสดีครับตาม ที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะฮะวิธี การฝึก drawing ให้แม่น drawing ที่ผมหมายถึงนี่มันไม่ใช่เฉพาะ เส้นสารเส้นหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ drawing นี้มีคือโครงสร้างน้ำหนักแสงเงารวมกันนะฮะ drawing ที่ผมกำลังจะพูดถึงนี่คือโครงสร้าง นะฮะโครงสร้างต่างๆ การจะแม่นยำในโครงสร้างเนี่ยมันมันต้องฝึกให้ตัวเองแบบมีความสัมพันธ์ระหว่างสายตานะฮะประสาทสายตาสมองนะฮะแล้วก็กับมือ นะฮะ ทีนี้การฝึกนะฮะให้ทุกคนเตรียมหนึ่งกระดาษไขครับ กระดาษไขหรือกระดาษลอกลายที่สามารถปรุงแสงน่าจะเป็นกระดาษไขน่าจะดีกว่านะครับกระดาษไขหนึ่งแผ่นนะฮะ แล้วกับ สมุดดรออิ้ง หรือกระดาษบุ๊กเยอะๆเลยครับไว้เยอะๆเลยนะฮะ ทีนี้อันดับแรกนะครับ ผมจะตั้งโจทย์ให้ตัวเอง โดยใช้เส้นนะฮะโครงสร้าง อันนี้ผมถนัดนี่คือแล้วแต่แต่ผมผม ผมผมจะชอบแบบใช้แบบเส้นที่มันมีความต่างกันเยอะๆหน่อยหนึ่งอันนี้คือเราเราเริ่มมีความชำนาญแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดแรกๆอาจจะใช้อะไรก็ได้ใช้เส้นแบบไหนก็ได้ให้มีความต่างของขนาดของมิติหน่อยนึง ขนาดไม่ใช่มิตินะฮะโทษที คือขนาดแล้วก็กับไอ ความโค้งระยะต่างๆให้มันเกิดนะฮะ อันนี้ผมจะใช้โจทย์ของผมผมจะเขียนด้วยปากกา อ่านี่นะครับ อันนี้คือโจทย์ผม อ่าถ้าเห็นแล้วนะฮะ โจทย์ของผมจะเป็นอย่างนี้อ่าผมตั้งโจทย์หนึ่งโจทย์ของผมมาปั๊บในการลอกละลอกเลียนแบบนะฮะ ผมจะวาง วางลงบนอ่า กระดาษใกล้ๆนะฮะ แล้วเราก็เริ่มหนึ่งอันดับแรกคือเขียนเลยครับ ดูจากสายตานะฮะเอาไว้เท่าจริงเป๊ะเลยนะครับเริ่มขีดขึ้นมา ขีดนะฮะ ขีดขึ้นมา ทีละนิดทีนิดอย่าไปรีบวงให้เสร็จไม่ใช่เป็น contour นะฮะไม่ใช่ contour เร็วๆนะฮะเป็นการฝึกตัวเองให้เห็นระยะเห็นอองศาต่างๆของเส้นนะฮะ ค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะฮะใจเย็นๆนะครับ แล้วค่อยๆค่อยๆเขียนขึ้นมานะฮะ อ่าเนี่ย มันก็จะได้ ฟอร์มที่ผมพยายามลอกเลียนแบบมานะฮะ ครับอ่าเนี่ยถ้าให้ดูก็คืออย่างนี้นะครับ แต่จริงๆตรงนี้ใช้ดินสอใช้ดินสอก็ได้แต่ว่าโจทย์นะใช้ปากกามันจะทาบได้เห็นกว่านะฮะ อันนี้คือโจทย์นะครับ เทียบเคียงด้วยนะครับ โจทย์ของผม นะฮะทีนี้ผมวิธีการตรวจสอบของผมคืออะไร คือเอาตัวเนี้ยนะฮะ มาทาบเลยฮะ ทาบดูเห็นไหมครับ กับตัวที่ผมร่างไว้มันมันพาดกันนิดหน่อยเอง นะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือการตรวจสอบ ตรวจสอบปั๊บเราก็จะรู้แล้วว่ามันมีมีจุดผิดพลาดตรงไหนของเรานะฮะคือเราอาจจะเอาเราลืมตรงนี้ลืมระยะนี้เราลืมระยะนี้เอาโจทย์เดิมนี่แหละฮะเขียนเขียนไปเรื่อยๆเอาผมแก้มาอีกรอบหนึ่ง นะจากจากตัวเมื่อกี้นะครับ ผมก็พยายามเนี่ยคือเขียนอย่างเงี้ย พยายามแก้เนี่ยแก้โดยเขียนรูปใหม่ขึ้นมานะฮะ อ่า นี่คือโจทย์อันนี้คือตัวที่สองอ่า อันนี้คือตัวที่สองที่ผมแก้มานะครับลองดูนะครับตรวจสอบดูนะครับ เห็นไหมครับ ความใกล้เคียง เห็นไหมครับ ทีนี้มันจะเริ่มเป๊ะขึ้น มันจะทำคือเขียนอย่างเงี้ยเขียนเรื่อยๆเรื่อยๆเขียนใส่กระดาษเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆโดยใช้โจทย์โจทย์เดิมเนี่ยเขียนเป็นร้อยรูปเลย ฮะ เพราะการที่เราจะมาเขียนโครงสร้างจากรูปตาคน ปากคนจมูกคนหรือโครงสร้างของอ่า perspective ต่างๆเนี่ยโอ้โหกว่าจะเสร็จหนึ่งรูปเนี่ยใช้เวลา แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราเขียนตัวเดียวเนี่ยเขียนจนเกิดความชิน ความชินความชินปั๊บตรงเนี้ยมันทำให้เราเราจบได้เร็วแล้วก็เราสามารถแบบ อ่า return ในความไอ้ ลำดับตรงเนี้ยขึ้นมาได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าจนจนแบบเราเราชินไปเลย นะพอชินตรงนี้ปั๊บเนี่ยสายตามันเริ่มแล้วเริ่มฝึกทำงานแล้วกับระยะต่างๆนะครับอ่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามนั้นเลย นะฮะแล้วตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเกิดความแม่นยำโจทย์ไม่จำเป็นต้องแบบผมนะฮะ แบบไหนก็ได้เส้นเริ่มจากเส้นก่อนก็ได้เส้นเอียงองศาขนาดเนี้ยหรือแต่ไม่ไม่อยากให้เป็นเส้นเดียวอยากให้เป็นเส้นแล้วก็มีโค้งนิดนึงอ่าแล้วเราก็พยายามเลียนแบบตรงนั้นแล้วใช้ตรวจสอบในตอนแรกอาจจะไม่เท่านะฮะ อาจจะไม่ไม่สามารถเขียนแล้วเหมือนเป๊ะ แต่เขียนไปเรื่อยๆคุณจะรู้เลยว่าไม่ไม่ถึง อ่าเอาให้สักประมาณ ไม่ไม่ถึงห้าสิบรูปอ่ะ ไม่ถึงห้าสิบตัวและสามารถทำได้แป๊บเดียวเลย ไม่ถึงห้าสิบภาพคุณจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยลงล็อกว่ะลงล็อกว่ะลงล็อกลงล็อกอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งข้อดีของตรงนี้คือเราสามารถใช้ pocket ไอ้สมุด art เล่มเล็กนะฮะกับตัวนี้หนึ่งตัวพกไปไหนมาไหน นะฮะไปนั่งคุยนั่งอะไรกับเพื่อนก็นั่งเอามาตั้งเขียนเล่นมันไม่สามารถรบกวนไอ้สมองเรามากมายไม่รบกวนใน ระบบความคิดเรามากมาย นะฮะแต่มันสามารถทำได้ นะฮะไม่ต้องใช้ความตั้งใจอะไรขนาดแบบโอ้โหแบบที่ต้องมานั่งไล่ตาอย่างนี้จมูกอย่างนี้แต่ถ้าคุณเป็นอย่างนี้แล้วปั๊บเนี่ยคุณเห็นอะไรปั๊บคุณจะกะองศาได้หมดเลย นะฮะ เหมือนแม้แต่ไม้จิ้มฟันเนี่ยเรามานั่งปั๊บหักไม้จิ้มฟันเนี่ย หักปั๊บวางเรีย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 งเท่ากันเป๊ะ นะฮะหรือไม่ปั้นดินเนี่ยปั้นเรียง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 รูปจะเท่ากันเป๊ะ นะครับไอ้ตรงเนี้ยคือตัวสำคัญแล้วคุณจะได้ทั้งเขียนรูปแล้วก็วาดปั้นรูปแล้วก็ เขียน perspective ก็ยังได้นะฮะคือคุณจะเห็นเห็นโดยโดยโดยสายตาของคุณเนี่ยมองปั๊บเนี่ยจะรู้เลยนะครับโอเคถ้ามีอะไร ติดขัดอะไรหรือว่ามีความไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามกันมานะครับงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ ขอบคุณมากครับผม